สวัสดีค่ะ charitarot แม่หมอมือทองวันนี้มาในหัวข้อ สิ่งที่คุณยังมองไม่เห็น แต่กำลังส่งผลต่อชีวิตคุณอยู่ ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตที่มองเห็นด้วยตาเปล่า พญานาคในมิติพลังงานกำลังเผย ให้คุณรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เลือกไพ่หนึ่งใบด้วยจิตที่สงบนิ่ง แล้วเปิดเผยพลังลี้ลับที่กำลังมีอิทธิพลต่อคุณในตอนนี้ ไพ่ใบที่หนึ่ง คุณกำลังได้รับแรงดึงดูดจากพลังงานของผู้อื่น ทั้งดีและไม่ดี คุณอาจรู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีเหตุผล สับสน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เพราะกำลังรับพลังงานจากคนรอบตัวโดยไม่รู้ตัว พญานาคเตือนว่าถึงเวลาสร้างขอบเขตพลังงานให้ตัวเอง เคล็ดลับเสริม พกหินเกลือหรือน้ำมนต์ติดตัว และอาบน้ำพร้อมสวดมนต์นะโมสามจบบวกพุทธังสรณังคัจฉามิ ไพ่ใบที่สองกำลังจากอดีตชาติหรือคำสัญญาเก่าๆ กำลังสะท้อนในชีวิตปัจจุบัน คุณอาจเผชิญเหตุการณ์ซ้ำๆกับคนเดิมๆ เพราะเป็นเงาของกรรมเก่า พญานาคอยากให้คุณรับรู้ ไม่ต้องกลัว เพราะการรู้เท่าทันจะปลดปล่อยทุกอย่างได้ เคล็ดลับเสริม จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง แล้วกล่าวขอขมาเจ้ากรรมนายเวรด้วยความจริงใจ ไพ่ใบที่สาม คุณกำลังถูกเบี่ยงเบนจากเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต มีบางสิ่งล่อใจเช่นความรักความสำเร็จหรือคำพูดของคนอื่นที่ทำให้คุณหลงทิศไปจากเส้นทางของตัวเอง พญานาคอยากให้คุณกลับมาสงบนิ่งและฟังเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง เคล็ดลับเสริมเขียนเป้าหมายของตัวเองหนึ่งข้อลงกระดาษ แล้ววางไว้หน้ารูปพญานาคหรือหิ้งพระ บางสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ทรงพลังงานยิ่งกว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้า เลือกไพ่ใบไหนแชร์ให้จักรวาลรู้ว่าคุณรู้แล้ว และพร้อมที่จะจัดการ